สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผม PIEN PA PAI นะครับ ก็มาแจกแบบลายเซ็นกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็น่าจะมีรายชื่ออยู่นะครับ ชื่อแรกนะครับ ชื่อของคุณปัณณธรเนาะ ปัณณธร ปอปา นะครับ แล้วก็นอเณรสองตัวนะครับ ปันนะนะครับ แล้วก็ทอธง จบด้วยรอเรือนะครับ คุณปัณณธรนะครับ ต่อไปชื่อของคุณอัญญามินนะครับ ออ่างนะครับ นอหนู ยอยักษ์ สระอา มอม้านะครับ แล้วก็จบด้วยนอหนูนะครับ คุณอัญญามินนะครับ ต่อไปนะครับ ชื่อของคุณธนพลนะครับ ทอธง นอหนูนะครับ พอพาน จบด้วยลอลิงนะครับ ใส่จุดนะครับ ต่อไปนะครับ คุณศุภวิชานะครับ สอศาลา พอสำเภานะครับ วอแหวน ชอช้างนะครับ สระอานะครับ คุณศุภวิชา ต่อไปนะครับ คุณอารยานะครับ ออ่าง สระอานะครับ รอเรือนะครับ ยอยักษ์ สระอานะครับ คุณอารยา ต่อไปนะครับ คุณกวิสรานะครับ กอไก่ วอแหวนนะครับ สอเสือ รอเรือนะครับ สระอานะครับ คุณกวิสรา ต่อไปนะครับ คุณวีระพลนะครับ วอแหวน รอเรือ สระอา พอพานนะครับ จบด้วยลอลิงนะครับ คุณวีระพลนะครับ แล้วก็ชื่อสุดท้ายนะครับ ชื่อของคุณศิรากรนะครับ สอศาลานะครับ รอเรือ สระอา กอไก่นะครับ แล้วก็จบด้วยรอเรือนะครับ ศิรากรนะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม